พี่น้องเคยชิมองุ่นไซมัสคัสกันหรือยังคะ ทวนชื่ออีกครั้ง ชื่อองุ่นไซมัสคัสค่ะ ชื่อก็เพราะ รสชาติไม่รู้จะอร่อยแค่ไหน เมื่อวานนี้เปิ้ลขอแบ่งซื้อแม่ค้ามา ในราคา ห้าผล สิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ วันนี้จะทำตนเป็นคนทันสมัยอีกครั้ง องุ่นไซมัสคัสค่ะ กดไลค์ให้องุ่นนะคะ นอกจากชื่อเพราะแล้วรสชาติยังอร่อย ลูกใหญ่สะใจเต็มคำค่ะ องุ่นไซมัสคัส